เจ้าราชันย์แห่งยุทธตอนที่สองร้อยสี่สิบห้า ถ้ามี ถ้ามีเสียงรบกวนหรืออะไรติดขัดต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าท่านพี่ใช้พลังของท่านพี่ช่วยข้าตอนนี้ร่างกายของท่านจะต้องได้รับบาดเจ็บไปด้วยนะ เออ เจ้าลืมอะไรไปหรือเปล่า เจ้าเคยทั้งช่วยลูกของข้า เคยให้ยาข้าเพื่อทะลวงขั้น แถมยังให้ตำราทักษะข้าอีก เปรียบเทียบกับสิ่งที่เจ้าเคยช่วยข้ามา ข้าบาดเจ็บภายในเพียงแค่นี้ยังถือว่าเล็กน้อยนะ พลังของสัตว์อสูรสุดยอดมากเลย ตอนนี้ทุกอย่างเริ่มสงบลงแล้ว ฮะ ท่านพี่ นี่มันเกิดอะไรขึ้น เจ้าพวกสัตว์อสูรภายในป่ามันคงรู้ว่าข้ากำลังถ่ายพลังอยู่ ภายในระยะเวลาช่วงนี้ข้าไม่สามารถขยับไปไหนได้ มันก็เลยคงจะรวมตัวกันมาแก้แค้นข้าละมั้ง ถ้างั้นหยุดก่อนไหมท่านพี่ เราจัดการเจ้าพวกนี้ก่อนก็ได้ ไม่เด็ดขาด ไม่ได้เด็ดขาด เส้นชีพจรระดับพระเจ้า เมื่อมันเปิดออกแล้ว จะต้องทำให้มันสำเร็จ และหากพลาดโอกาสนี้ไปแล้ว ข้าเกรงว่าเจ้าจะไม่มีสถานที่ เอ้ย จะไม่มีสถานที่ใดที่มันปรากฏเส้นชีพจรแห่งการกำเนิดที่ทรงพลังแบบนี้อีกแล้ว เฟ่เกลเก้เก้เก้เจ้าจงตั้งสมาธิเพื่อทำการซึมซับพลังต่อไป เดี๋ยวตรงนี้ข้าจะจัดการเอง <coughs> ท่านพี่ไม่ต้องกังวล ได้เวลาตอบแทนบุญคุณ คุณ ข้าจะปกป้องเจ้าเอง อีก แกลกแกลกเกราะเยือกแข็งนิรันดร์ภาพหาย เอ๊ะ ขอข้ามตรงนี้ไปนะภาพมันหาย เส้นชีพจรจับตัวกันใหม่แล้ว เปิดประตูเส้นชีพจรแห่งการกำเนิดทั้งสามเส้นสำเร็จ ตอนนี้เส้นชีพจรทั้งสามกำลังปรับสมดุลพลัง เส้นส่วนเส้นลมปราณที่แตกก็กำลังทำการสมานและซ่อมแซมตัวเองอยู่ ก็จริงที่นายท่านสามารถเปิดเส้นชีพจรทั้งสามนี้ขึ้นมาได้แล้ว แต่ก็คงจะต้องรอให้ตัวอยู่ ให้ให้อยู่ตัวอีกสักพักก่อน ถึงจะค่อยๆเริ่มฝึกพลังกันอีกที ท่านพี่เป็นอะไรบ้าง ข้าไม่เป็นไร หลังจากที่เราเหนื่อยๆ ข้าก็ว่าจะต้องจัดการอาหารมื้อใหญ่ซะแล้วสิ ซึม ตูม เฮ้อ นี่สินะพลังของสัตว์อสูรระดับแปด แถมดูเหมือนว่าท่านพี่ยังจะไม่ได้เอาจริงเลยด้วยซ้ำ การที่แช่แข็งไว้แบบนี้ถึงแม้ว่าสัตว์อสูรมันจะตาย แต่ว่ามันก็ทำให้สภาพของสัตว์อสูรไม่เน่าสลายไปง่ายๆสินะ สัตว์อสูรระดับ ห้าถึงเจ็ด ถูกจัดการภายในเวลาไม่กี่วินาที แข็งแกร่งจริงๆ อู้ สัตว์อสูรระดับเจ็ดอย่างนั้นเหรอ ข้าอยากลองลิ้มรสชาติของมันจริงๆ พลูพลูปกติแล้วมนุษย์เนี่ย เวลาจะกินอะไรก็มักที่จะต้องปรุงหรือทำให้มันสุกก่อนอย่างนั้นสินะ ถ้าเป็นข้าน่ะกินเนื้อสดๆไปแล้ว ท่านจะต้องเข้าใจเรื่องของวัตถุดิบและเครื่องปรุงเพิ่ม เพราะเราเพราะของเหล่านี้จะทำให้พวกเนื้ออร่อยขึ้น มันอร่อยกว่ากินสดๆเยอะเลยนะ ยังไงก็เถอะ เนื้อของสัตว์อสูรระดับเจ็ดมันมีประโยชน์มากเลยนะ เพราะงั้นเจ้าต้องค่อยๆกินแล้วก็ค่อยๆลิ้มรสชาติของมันด้วยล่ะ <coughs> มิเช่นนั้นแล้วร่างกายของเจ้าอาจจะรับไม่ไหวก็ได้นะ หืม เป็นเนื้อเป็นอย่างที่ท่านพี่กล่าวมาจริงๆนั่นแหละ ตอนนี้เนื้อมันถูกกินเข้าไปข้ารู้สึก <coughs> ถึงพลังกายและประสานและประสาทสัมผัสที่มันดีขึ้น มาอย่าง เห็นได้ชัดเจน เนื้อสัตว์อสูรจิตระดับเจ็ด นั้นสามารถช่วยในเรื่องการควบคุม เอ่อ <coughs> เส เสเกียมั้ง เสเกียภาพของพลัง ศักยภาพของพลังปราณได้อีกด้วยนะ เพราะงั้นตอนที่กินเข้าไปแล้วเจ้าจะต้องกลั่นพลังปราณให้มันบริสุทธิ์ด้วย มันถึงจะส่งผลออกมาได้อย่างดีที่สุด ขอบคุณท่านพี่ แล้วตอนนี้ ท่านวางแผนเช่นไรต่อไปงั้นหรือ ขั้นแรกข้าก็จะต้องฝึกทักษะที่ได้มาจากอาจารย์ของเจ้าก่อน นั่นแหละนะ หลังจากนั้น หลังจากนั้นข้าก็ จะลองคิดเรื่องของการตั้งถิ่นฐานภายในเมืองอยู่เหมือนกัน <coughs> ท่านไม่ต้องกังวลไปหรอก เมืองฉีนั้นใหญ่โตมาก สถานที่ว่างมากมายรอให้ท่านไปก่อตั้งรากฐานเพื่อฝึกทำตัวให้กลมกลืนกับมนุษย์อยู่ เช่นกัน จะว่าไป เฮ้ย จะว่าไป มนุษย์ที่ชอบเลี้ยงสัตว์อสูรอยู่นะ เฮ้ย จะว่าไปมนุษย์ก็ชอบเลี้ยงสัตว์อสูรอยู่นะ มีมนุษย์กล้าดูแลสัตว์อสูรอย่างเป็นมิตรด้วยงั้นเหรอ ใช่แล้วครับ แต่ส่วนมาก ก็จะเป็นสัตว์อสูรที่ตัวเล็กๆ น่ารักน่ารักนั่นแหละ แต่บางคนก็มีคนชอบเลี้ยงสัตว์อสูรที่ดุร้ายเพื่อ ความน่าเกรงขามของตัวอยู่เหมือนกัน วันต่อมารอบนอกเมืองฉี ขอบคุณสำหรับ การช่วยเหลือของท่าน ในช่วงที่ผ่านมา ตอนนี้เจ้ากับข้าก็เป็นสหายกันแล้ว อะไรที่ช่วยได้ข้าก็พร้อมที่จะช่วย แต่ว่าท่านพี่จะยังไม่เข้าไปในเมืองพร้อมกับข้าจริงๆงั้นเหรอ เอาไว้ก่อนดีกว่าตอนนี้ข้าอยากที่จะบ่มเพาะพลังเพิ่มอีกสัก หน่อยก่อน ส่วน ตอนนี้ขอตัวก่อนนะ โชคดีล่ะ เอาล่ะ หมดช่วงเวลาพักร้อนของเราแล้ว เอาภาพเบลอ ภาพเบลอ ขอข้ามไปนะ นายท่านไม่ต้องตรวจสอบอะไรหรอก ข้าดูให้หมดแล้ว มันไม่มีอะไรที่เหมาะสมกับนายท่านเลย ข้าแนะนำ <coughs> ให้ยาให้ขายดีกว่า ของที่เหมาะสมที่พอจะใช้ได้ก็มีแค่พวกยันต์อาคมต่างๆเท่านั้นแหละ ของกอง ของกลาง กองกองเออของกอง ของกองเป็นภูเขา แต่เจ้ากลับบอกว่ามีแค่พวกยันต์อาคมเนี่ยนะที่ข้าใช้ได้ ของพวกนั้นนายท่านไม่สามารถใช้ได้ เพราะว่ากำลังภายในของนายท่านยังอ่อนแออยู่ เฮ้ย ถึงจะเสียดายก็เถอะ แต่ของที่ข้าใช้ได้ มันก็มีแค่นี้จริงๆสินะ สิ่งที่น่าสนใจในที่สุด สิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คงจะเป็นมหายันต์ศักดิ์สิทธิ์ของสิ่งนี้เป็นของที่มีความลับอยู่มากมายและบางทีอาจจะเป็นทำ อาจจะสามารถทำให้ เขาเข้าถึงขั้นที่สามของทักษะเทวะได้ ทักษะเทวะนั้นเป็นทักษะที่สามารถชะลอเวลาลงได้หนึ่ง จุดห้าสิบส่วน แต่ ว่า สามารถทำได้ภายในระยะเวลาหนึ่งปีเท่านั้น เหมือน เหมือนเปิดมิติฝึกโลกความจริงหนึ่งนาที โลกในมิติห้าสิบนาที และหากนายท่านสามารถเข้าถึงขั้นที่สามของมันได้ นายท่านจะ สามารถเข้าถึงขั้นระหว่างความจริงและภาพลวงตา เดี๋ยวนะ ความจริงกับภาพลวงตา นั่นมันคือ นั่นมันก็คือโลกใบเล็กใช่ไหม มันไม่ใช่ว่าจะต้องมีพลังขั้นพระเจ้าไม่ใช่หรอ ถึงจะสามารถสร้างมันขึ้นมาได้ <coughs> ทักษะเทวะมันก็คือทักษะที่ขั้นพระเจ้าเท่านั้น นั่นแหละ เป็นคนสร้างมันขึ้นมา หากสามารถไปถึงขั้นที่สามได้ ข้าเองก็อาจจะเปลี่ยนจาก สภาพวิญญาณกลายมาเป็นมีร่างขึ้นมาก็ได้ นายท่านเองก็เคยใช้เคล็ดวิชาไท่หยี่ <coughs> ที่เวลาตอนฝึกมันจะหน่วงเวลาเหมือนกับทักษะเทวะมาแล้ว ถึงแม้ว่าประสิทธิภาพมันจะค่อนข้าง <coughs> ต่างกันก็เถอะ เพราะงั้นนี่เป็นสิ่งที่นายท่านเหมาะสมมาก <coughs> มากที่จะใช้มัน แต่ว่าความยากของมันในการ <coughs> เข้าถึงขั้นที่สามนั้นมันก็ยังคงมีช่องว่างที่ยากมากเลยทีเดียว โอ้ เข้าใจแล้ว งั้นตอนนี้เราเอาของไปขายกันดีกว่า แล้วก็ใช้เคล็ดวิชาจำแลงกายจากเจ้าด้วยนะ ข้าไม่อยากโดนท่านผู้ครอบครองตามมาฆ่าอีกแล้ว ทักษะจำแลงกาย จุงโอ้ยอ้วนเออทำไมรูปเออทำไมรูปร่างต้องเป็นรูปร่างแบบนี้ด้วยล่ะเนี่ย เอาดีๆกว่านี้ไม่ได้หรือไง แบบนี้แหละนายท่าน และนายท่านจะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมทำตัวให้หยิ่งยโสก้าวร้าวกับ หยิ่งยโสก้าวร้าวกับว่านายท่านเป็นคนมาจากตระกูลระดับสูง โอ้ทำไมจะต้องทำแบบนั้นด้วย ก็การที่นายท่านแสดงพฤติกรรมต่ำๆ <coughs> ทรมทรามออกมาแบบนั้นมาในเมืองที่ใหญ่ขนาดนี้ คนทั่วไปก็คิดว่านายท่านจะต้องมีคนที่คอยสนับสนุนใหญ่โต และก็คงจะไม่มีใครกล้ามาทำอะไร <coughs> กับนายท่านแน่นอน โอ้ นี่เจ้า <coughs> ไม่ได้กำลังหลอกด่าข้าอยู่ใช่ไหม ว่าเจ้ารู้ไหมว่าตอนนี้ข้ารู้สึกยังไง เป่ยหมิงไม่มีความรู้สึก เป่ยหมิงไม่รู้หรอก ร้านคลังสมบัติ ตุบ เอ้ย นี่เจ้าเป็นใคร ทำไมถึงได้ทำท่าทางที่หยาบคายและก้าวร้าวเช่นนี้ เอ้ย ข้าไม่ได้คุยกับคนเช่นเจ้า ตรวจสอบของในแหวนดูซะ แล้วไปเรียกคนระดับเจ้าของร้านมาที่นี่ ข้าถึงจะขายของที่อยู่ในแหวนนี้ให้ จบแค่นี้นะ บ๊ายบาย